อุ่นเอาลูกอุ่นเอา
Ja.
ให้ไปล้างมือเลยค่ะ
Queen. Ah, ha, ha, ha. Så vilt du. Så fort hon låter eller gör någonting, han blir galen också.
อุ่นว้าย เอามาลูกมาอุ่นกินเสร็จแล้ว
Yes, ska vi käka den?
เอา
Come on, Finn. Hej. Just det, du har inte käkat.
ก็พิมไม่กินอีกแล้วมั้ง
Nej då.
อ๋อ เดี๋ยวค่อยเอาพิมพ์นะลูก
Vad är det där för något?
Eller?
เดี๋ยวเดนี่
Är det nudlar i tortillas?
เดกำแล้วได้ปะแต่เอา
Är det här din? Nej, det är mamma.
ไม่ของแม่เอาไว้นั่นไม่ต้องไปยุ่ง
Aha, jag bara tror det.
อ๋อ ทำเองของพวกเธอน่ะ
Picture, picture, picture.
ไว้คนนี้อุ่นเอาแป้งลูก แล้วก็ตักเอา
Ja, här har du en tallrik.
Tusen tack.
Äter vi vardagsrummet eller?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วเขาเกาซัวอย่านางบังกล่องแม่ได้บ่พี่เป็ด
Ja.
มาเห็นยัง
Nej, nej men... Du ser väl kameran bakom dig va? Du ska inte blotta av den, herregud. Det ser. Uh,
คนดินตักแต่พอกินไม่เยอะมากอิซาเบล ละลุงนะได
Bella vill inte, vill inte värma tortillas för Bella?
ลุงนะไดกูมัน
Du vet, du, du ska inte ta med det du ska äta.
เดี๋ยว
Du må lära dig.
อ๋อ
Ja.
ถ้าไม่อิ่มค่อยมาเอาเพิ่มลูก โอเค
Mamma, det är bara kött!
Ja men hallå.
เดี๋ยวมาม่าจะดูว่าจะกินหมดไหมเถียงมาม่าตลอด
Tja, ja exakt.
แขนเสื้อลูก
Ballball.
Mamma, det är, det är burriton är jättestor.
Det är en taco bara.
Jag säger burrito men...
Ja.
ถ้ากินบ่เบิดสิสับประกอบมึงจอยเถียงดีคัก
Jom, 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 jom. Sådär. Ta värme nudlarna först då.
เอ้ยเอ้ย
I'm a cheese lover.
Ja, det har vi verkligen. Det har vi verkligen lagom ballball.
ถ้ากินบ่เบิดสิคอกระบาลไอ้จอยถ้าเบิ่งเด้อบอกบ่เคยฟังเลย
Nej. Åh, det är en till fästing. Ja.
ฮะ
På benet.
Där!
På, på benet. Där.
นี่เบิ่งมามาดูมาดู
Ja, det är fästing.
ห้ามพาน้องไปป่าอีกเด็ดขาด
Okej.
โอเค
Japp.
ที่สุดนะ
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Mm.
ก็รู้อยู่ว่าน้องขนยาวจะพาน้องไปทำไม
Ja, det var bara en liten bild dock. Jag trodde det skulle inte vara så illa.
Vi kanske kan kolla på en film då.
Ja, ja, det kan vi göra. Kan du se till ropen där?
Jag i jag har ni igen. På min sida där.
Ja, men självklart inte så mycket sallad. Ja, men det är mammas trädgårdssallad.
อะไร ลูก
Very fresh.
มันไอสลัดที่แม่ปลูกเอง อร่อยลูก
Ja, exakt.
เอออร่อย
Ja, exakt. Aj, värmde det för länge när det blöt. Aj, aj.
จริง ๆ ไม่ต้องอุ่นก็ได้ มันถือได้อยู่ แม่ชามทำชานมด้วยน้ำแข็งอยู่ข้างล่าง
Ja, jag vet. Ah, ja. Det finns is här uppe också väl?
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไหม แต่อยู่ข้างล่างก็มีสองถุงที่ทำ ไว้
Ja, jag såg det. Jag ska hämta.
กินเสร็จแล้วเก็บให้เรียบร้อยเข้าใจไหม
Yeah.
อ๋อ แพ็คออกให้เรียบร้อยเลย
Är de här tomaterna också odlade i bakgården?
บัวล่ะ
Nej, okej.
เพราะแต่เป็นต้นนิดหน่อยนึง
Jag såg du odla jordgubbar också.
อ๋อ ไม่รู้มันจะสวยหรือเปล่ารอดู
Okej.
เดี๋ยวโพสเสียสันเสียเบียร์ได้ป่ะป่ะ
Ja,
เดี๋ยว
Oj, jag gillar krukorna. Så. Så har vi de här.
มาฟินมาฟินจะกินอะไรลูกมาดูหอพินนะมาดูหอเอ็มพินนะมามาให้มาฟินนั่งลงครับ นั่ง นั่งลง นั่งลง sit มาฟิน sit sit
Jag hämtar is.
sit ลูก sit นั่งลงครับ นั่ง sit ไหน sit sit มาม่าจะนับ โอเคมาม่าจะนับหนึ่งสองสามวชิกุดวชิกุดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยวชิกุดโอ๊ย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 เก่งมาก เก่งมากครับเฮ้ยเจะมันเก่งมาก เก่งจังเลย ใครจะมันเก่งจังเลยฮะเก่งจังเลย